จากกันนะครับผมอยากให้ทุกๆคนนะครับพูดถึงแล้วก็ฝากถึงกับพี่ๆสื่อมวลชนเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้สักนิดนึงดีกว่านะครับเรียนพี่โก้เลยครับ
เอางี้ถามคำถามเลยว่าทำไมต้องดูหนังเรื่องนี้ทีละคน
โอเคทีละคนทำไมถึงต้องมาดูหนังเรื่องนี้ครับพี่
เพราะว่ามีสาระอยู่ในเรื่องอยู่แล้วฮะ
ปึ๊บ
เราไม่ต้องอธิบายเพราะว่าเราไม่รู้จะอธิบายยังไง
ไม่รู้จะอธิบายยังไง
แต่อยากให้ไปดู
ฮะ
นะฮะเพราะว่ามันมีเนื้อหามีความรู้สึกแล้วก็มีความนึกคิดของตัวอย่างในภาพเหตุการณ์ในแต่ละวันอยู่แล้ว
อืม
ที่มันมีอยู่ในตามท้องถนนให้เราไปดูแล้วก็ใช้ชีวิตซิ่งอย่างให้มีประโยชน์
ฮะ ฮะ
ให้มันถูกทำนองคลองธรรม
ครับ
ต้องมิดไมล์เท่านั้นครับผม
มิดไมล์ Racing Love นั่นเองนะครับผมอ่า
ครับ
ครับก็อยากฝากภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับเป็นหนังรถแข่งเรื่องแรกนะครับที่แบบเราเน้นเรื่องรถแล้วก็เรื่อง
ครับ
นะครับเอ่อขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องแรกของกรีนนะคะ แล้วก็กรีนคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับทุกคนที่ไม่เคยเห็นหนังรถแข่งในประเทศไทยอะนะคะ แล้วก็มีเรื่องความรักเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนลองไปชมลองไปชมดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงแล้วภาพภาพภาพที่ออกมาคิดว่ามันสวย แล้วก็ต้องมีความแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นแน่นอน โดยเฉพาะบทบทที่เอ่อคนแต่งบทก็พี่มะหนึ่งนะคะ ก็แต่งไว้อย่างดีเยี่ยมนะคะยังไงก็อยากจะเอ่อช่วยให้ลองไปชมกันดูนะคะ ลองไปชมดูนะคะ
ครับอ่าพี่คิวครับ
ครับผม
ระวังระวังคนหลังๆจะไม่มีอะไรจะพูดนะครับ
ก็ อ๋อ <laughs> ขอฝากด้วยแล้วกันนะชีวิตคือการแข่งขันนะเหมือนกันกับเรื่องนี้ก็คืออ่ามันเป็นการแข่งรถแต่ว่ามันเปรียบเปรยกับหลายๆอย่างในชีวิตนะครับเราเอาไปปรับใช้ได้แล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับจะเป็นคนแก่เป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้สูงอายุอะไรได้หมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะเรื่องนี้เข้าเมื่อไหร่อย่าลืมไปดูกันนะครับ ยี่สิบเจ็ดตุลาไง เรารู้เรารู้ทำไม
ฮะ
ยี่สิบเจ็ดตุลาครับ
ครับ
ครับ
ครับผมผมอยากจะฝากหนังเรื่องนี้ให้กับพวกพี่ๆสื่อมวลชนนะครับหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่
อ่าอ่าพี่เจมส์นะฮะ
คำเดียวเลยครับกล้า คือกล้าทำจริงๆนะคือ
โอ้ ฮะ
กล้าจ้างพวกเราเนี่ยแหละ
คือแต่ละฉากเนี้ยก็ สุดยอดพอสมควรนะผมผมไม่ไม่น่าจะพูดอะไรเยอะอยากให้พวกพี่ๆไปดูกันเพราะมัน
ได้ครับผม
แค่นั้นแหละเป็นคำคำเดียวครับหนังกล้ามาก
ครับผม ดีครับสุดยอดอ่ะตามพี่โกแล้วครับ
ครับก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องมิดไมล์นะครับจริงๆแล้วทำไมต้องดูหนังเรื่องนี้นะครับหนูอยากให้ทุกคนนะครับให้โอกาสหนังไทยนะครับและที่สำคัญเป็นหนังที่รู้สึกว่าอย่างที่
ฮะ
เจมส์บอกว่าพี่บอยกล้าคิดกล้าทำนอกจากจะให้โอกาสหนังเรื่องมิดไมล์แล้วขอให้ทุกคนพี่ๆสื่อมวลชนเปิดใจต้อนรับผู้กำกับหน้าใหม่เปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆของพี่บอย
ครับ
ครับ
นะ แล้วก็ที่สำคัญน้องกรีนด้วยเป็นนางเอก
ครับ
ครับผม
เรื่องแรกนะครับก็อยากให้จริงๆแล้วทำไมต้องดูหนังเรื่องมิดไมล์ไปดูครับรู้สึกว่าคนเรานะครับผมโอกาสมันไม่ได้มากันง่ายๆเพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนนะครับไปเห็นค่าของ
ครับ
ครับ
คนที่เห็นค่าในโอกาสนะครับอย่าไปเห็นค่าของคนที่ชอบฉวยโอกาสครับขอบคุณครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดมาก
โอ้โหคม
ถ้าอย่างนั้นนะครับ
ยินดีทั้งหมด
ในเมื่อพี่โก้ฝากน้องกรีนไว้เยอะขนาดนี้ขอเชิญน้องกรีนมาข้างๆไมค์แป๊บหนึ่งครับพอดี
ครับ ทำอะไรอ่ะ
พอดีเรามีเรื่องจะต้องเคลียร์กัน
อ้าว
นะครับผม
เออ
เขาไปทำอะไรกันไว้
ซึ่ง ในวันนี้นะครับเราจะต้องให้น้องกรีนยืนอยู่คนเดียวฝั่งนี้ครับผมเราทุกคนจะ
ครับทำไมฮะ
เอียงมาฝั่งนี้กันหมดเลย
ทุกคนก็ทิ้งน้องกรีนเหมือนเดิม
นะครับทุกคนจะทิ้งน้องกรีนหมดเลยนะครับผม
อ่าทำไมคะ
แล้วก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับก็ต้องบอกน้องกรีนไว้ก่อนครับว่าเรามี
จะร้องเพลงแล้วเหรอ
ยังยังยังนะครับเรามีอะไรที่มากกว่าการร้องเพลงของน้องกรีนครับผม
อ๋อค่ะ
ซึ่งนะครับเราก็จะ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับยืนอยู่ฝั่งนั้นคนเดียวนะฮะไม่กลัวไม่กลัวนะไม่กลัวนะโอเคนะฮะอยากจะเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
ตกตกใจหมดเลยปิดไฟเหมือนจะเป็นวันเกิดหรือเปล่า
ฮะ เอ๊ะยังไงครับ
จะมีเทียนมาแน่ๆเลยอย่าร้อง
ยังไง
Happy Birthday นะ
โอเคครับ
เดี๋ยวตกใจ กินเตรียมตัวเซอร์ไพรส์ได้เลย
รู้แล้วเนี่ย
ครับ โอเคครับ
อ๋อ
เย้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อธิษฐานก่อนเป่านะครับขอให้
ได้ค่ะ ขอให้หนังดังๆแล้วกันนะคะมีแต่คนมาดูเยอะๆชอบเยอะๆชมเยอะๆนะคะหนัง
น่านะครับ ครับ
หนังนี้ดีจริงๆค่ะครับ
ฮะโอเคเป่าเลยครับทีเดียวดับปึ๊ด ปึ๊ดอ่านะครับก็
ค่ะ
สุขสันต์วันเกิด
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
นะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวเค้กก็ต้องไปคืนทางร้านอย่าทำเลอะนะฮะเค้กต้องไปคืนที่ร้านยืมมาฮะ
โอเค โอเคครับถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นนะครับมีใครอยากอ่าอวยพรวันเกิดน้องกรีนบ้างหรือเปล่าครับเอาเป็นว่าไม่ขออนุญาตอนุญาตพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญนะครับผมอ่าคุณสันติปรีชาว่องไวกุลนะครับผมผู้บริหารและผู้อำนวยการสร้างจากค่ายซาก้าสตูดิโอครับผม
ครับ
เชิญครับ
นะครับลบลบเลยลบเลย
มาเลยครับผมเชิญเลยครับผม ก็ มาเลยครับอันดับแรก
โอ้
เชิญเชิญครับขออนุญาตเรียกพี่ปิงด้วยแล้วกันนะฮะอ่า โอเคงั้นขอเชิญคุณสันตินะฮะ อวยพรน้องสักนิดนึงก่อนนะครับผม
ก็ขอให้กรีนวันเกิดก็มีแต่ความสุข
ครับ
นะครับ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคนและแฟนคลับต่อไปครับ
โอเคนะครับผมเอาละครับไหนไหนไหนๆคุณสันติก็ขึ้นมาแล้วนะฮะงั้นไม่อยากให้คุณสันติเนี่ยกล่าวสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้บ้างดีกว่านะฮะ
ก็ก่อนอื่นอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน แล้วก็ทีมงานที่สละเวลามาให้เกียรติเอ่อค่ายใหม่นะครับซาก้าสตูดิโอนะครับ
ครับ
เอ่อหนังเรื่องมิดไมล์เนี่ยเป็นหนังเรื่องที่สามของค่ายซาก้านะครับเอ่อมันเป็นหนังที่เราอยากจะใส่ความแปลกใหม่ไปในวงการของหนังไทยนะครับ เราพยายามจะเอาเรื่องรถแข่งเรื่องความรัก เรื่องความตลกเนี่ยมารวมกันในหนังเรื่องนี้ ยังไงก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนที่ช่วยเชียร์หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับโอ้โห เมื่อกี้เมื่อกี้สังเกตใครสังเกตไหมครับว่าน้องกรีนมาแอบกระซิบไมค์อยู่ครับข้างๆเลยว่าน้องกรีนอยากจะขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับที่แบบว่ามาจัด งานวันเกิดให้ในวันนี้เซอร์ไพรส์วันเกิดให้ในวันนี้เพราะฉะนั้นน้องเขาครับจึงอยากจะมอบสิ่งที่น้องเขาสามารถและก็ฉุดตัวเองขึ้นมาณจุดนี้ได้ด้วยเสียงใสๆของเธอครับผมเอาเรามาฟังเธอร้องเพลงกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อขอบคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
ฟัง ฟังแล้วเหมือนจะมัดมือชกยังไงไม่รู้นะฮะเอาละครับ
ค่ะ